สื่อดังเผยครอบครัวเด็ก 17 ยื่นข้อเสนอสมรักยกขันหมากสู่ขอ 1.8 ล้านจบเรื่อง ทำเอาโซเชียลลุกเป็นไฟอีกครั้ง จากกรณีข่าวคราวของอดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกชื่อดัง สมรักษ์คำสิงห์ กับประเด็นร้อนแรงเรื่องเด็กอายุ 17 ปีที่ก่อนหน้านี้เป็นข่าวครึกโครมล่าสุดมีอัปเดตสุดพีคว่า ฝั่งครอบครัวของเด็ก 17 ได้ยื่นข้อเสนอสุดอึ้งให้กับสมรัก โดยให้มาสู่ขอแต่งงานพร้อมสินสอดเป็นเงินสูงถึง 1.8 ล้านบาท งานนี้ทำเอาหลายคนถึงกับต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว สำหรับความคืบหน้าในคดีพรากผู้เยาว์ที่อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกถูกกล่าวหานั้นยังคงอยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย ซึ่งข้อเสนอล่าสุดจากทางครอบครัวของเด็ก 17 ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดหักมุมของเรื่องนี้อย่างไรก็ตามทางฝั่งพี่สมรักยังคงยืนกรานที่จะไม่ตกลงตามข้อเสนอและขอเดินหน้าต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ขณะเดียวกันประเด็นดราม่าที่ลูกสาวคนเก่งอย่างเบสท์รักวนีเคยออกมาเปิดใจในรายการดังถึงความเหนื่อยล้ากับการต้องคอยช่วยเหลือคุณพ่อในเรื่องต่างๆทั้งคดีความและการเงินจนอยากจะมีชีวิตส่วนตัวบ้างก็กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหลังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลบางส่วนก็เห็นใจเบสแต่ก็มีบางกลุ่มที่มองว่าเป็นการเนรคุณ ล่าสุดสมรักได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐถึงประเด็นดังกล่าว โดยแสดงความงุนงงกับกระแสข่าวที่ออกมาพร้อมยืนยันว่าตนเองไม่ได้มีปัญหากับลูกแต่อย่างใดและยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ที่บ้านเลี้ยงไก่สอนมวยไม่ได้สร้างปัญหาอะไรเพิ่มเติม นอกจากนี้พี่สมรักยังได้ทิ้งท้ายคำถามที่ชวนให้คิดว่าผมเป็นคนชั่วร้ายขนาดนั้นเลยบอก ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ